บ่
โอ้ย ให้ฮอดลูกชายอยู่กรุงเทพยังให้มันขึ้นมาเห็นก่อน
ครับ
ขึ้นมาแล้วลงไปได้สี่ห้ามื้อก็ว่างัวติดโรค ลูกชายก็เล่น
โอ้
ลูกชายลูกสาวเห็นหมดซุคน
เราก็เลี้ยง เราก็เลี้ยงของเราจ่อยเนาะแม่เนาะ
อืม
ส่ำเงินส่ำทองฝากไว้เนาะแม่เนาะ
อืมขนาดพ่อใหญ่ อั่น บ้านนั้นเลายังไห้นำเลย เลามาเห็นมันเป็น มันเป็นแรง เป็นหนามันมืด บัดนี้แข็งหมด ยืนคอแข็ง อิหยัง ลำขานี่ ขานี่ใหญ่ส่ำพี้ มันเป็น
ลงขาเลย
ลงขาสี่ขาเล
ตุ่มนี่ก็หนาสุดเลยบ่แม่
ย หนาปืดหมด บัดนี้นอนลงก็บ่ได้หมดคืนยืน โอ๊ย น่าสงสารแรง
น่าสงสาร
เออ เห็นนี่ โอ๊ยไผสิ
โอ้พี่น้องครับ
น่าสงสารแรงอืมอืม
ฟังฟังแล้วก็เศร้าเลยนะครับเนาะ
น่าสงสารแรง
สงส สงสารผู้ ผู้ ผู้บ่เลี้ยงวัวนะบัดทีนี้ได้
อืม
ได้เฮ็ดเรื่องเยียวยาหยังบ่แม่ ได้รับเงินเยียวยาหยังบ่
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ หั้นบ่ทันได้ได้หยังเลย ก็ส่งไปตาม
ผ่านมาจักเดือนแล้วนี่ ผ่านมาจักมื้อแล้ว
มันตายวันที่เก้ามิถุนา
มันก็เลยเดือนแล้วตั่วนี้
เก้ามิถุนา
ก็บ่ทันได้ได้หยังเลย
อืม ก็ส่งไปนั่น้ล่ะ
โอ
ผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นก็ส่งไป
มันถู มันสิคุ้มค่าบ่ล่ะแม่งัวน้อย อืม
ของแท้เลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับ มื้อนี้พามาเบิ่งงัวอีกหนึ่งโตหนึ่งคอกนะครับเนาะ อยู่บ้านหัวนาพี่น้องครับ มาบ่ได้มาเยี่ยมเยียนเพิ่นมาเป็นเครื่องปีแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม เป็นปี
ได้ข่าวว่าลูกมันเสียบ่แม่
เสีย
สวัสดีครับแม่ครับ
ครับ หวัดดีค่ะ
อีแม่ชื่อจั่งใดเกาะ
แม่รถ
แม่โรสเนาะ
อืม
จะได้แม่งัวแม่
อืม
เสียบ่ตัวน้อย
ตัวน้อยเสียอย่างงาม
ลูกข้อใดครับตัวนั้น
ฮะ
ตัวนั้นมันลูกข้อใด
ลูก อัน เอฟ เค เลือดร้อยเดะ สาม สามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่งบ่พ่อ
อืม สามหนึ่ง งามแรง ติดแรง ผู้ใดเห็นนี่เลยแท้
อ๋อพี่แม่พี่พี่เห็นไหมพี่
อืม
มาบอกแกพี่ ให้แม่เว้าเว้าดังๆได้แม่เด้อ
แบมมาบอกให้แหน่จังว่า
ก็คืองัวแม่นี่มันติดโรคนะแม่เนาะ
อืม ติดแล้ว
ติดลัมปีสกินนะครับผมเนาะ พี่น้องครับมึงเอาเลยครับเด้อ
อืม
ในบ้านนี่ตาหลายบ่แม่
ห้า
หาตัวเลยบ่
อืม ตายห้า
บ่ได้ฉีดวัคซีนกันบ่ครับ มันคือจั่งตาย
มันตอนนั้นมันบ่ทันได้ฉีดติ
มันมาใหม่ๆบ่
มันมาใหม่ ของเรามา ของเราเป็น เทื่อแรกเลย
อ๋อ คล้ายๆว่าข้อนี้เป็น เป็น เป็นข้อแรกเลย
อือ
อาการเป็นจั่งใดแม่เว้าให้ฟังหน่อยครับ
โอ้คอกคอกที่สองแหม อืม
อาการเป็นแนวใดครับ
โอ้ย มันอยู่ดีดีเล่นห้าวห้าวอยู่ดงดงอยู่นั่นติ มันก็เป็นมืด ตุ่มมืดขึ้น เอ้า ว่าแม่นหยัง เป็นตุ่มปุบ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 ขึ้นมื้อเดียว
ครับ
มื้อสองหมอมาฉีดก็ เว้ย
คือว่างัวเป็นมื้อ มื้อแรกปั๊บตุ่มขึ้นพรึบเลยแม่นบ่
อืม
จากที่ จากที่บ่มีก็ขึ้นหมดเลย
บ่ บ่ บ่มี อืม
อ๋อ
ก็แนมเห็นมันเป็นตุ่มมืดขึ้น คือ คือขี้คางคากตัวนี้ เป็นหนาปึ๊ดเลย
ครับ
อืม ถ้าซุมหนาปึ๊ดนี่รักษายาก
บัดทีนี้งัวตัวนั้นมันอายุจักเดือนแม่งัวน้อย
อันนั้นสี่เดือนกว่าสิ
สี่ สี่เดือนกว่าอ๋อ
อือ อืม
มันหนักนำงัวน้อยเนาะแม่เนาะ ส่วนหลายเนาะ
อืมอืม
แล้วบัดทีนี้ ตกใจบ่ครับเป็นเห็นจั่งซี้
ก็ ก็ตกใจแหล้ว บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่ทันมี มี มีคอกหมู่เพิ่นเป็นอยู่ก็ ก็บ่รู้ว่ามันสิร้ายแรงปานนี้เนาะ
ตั้งแต่เราเลี้ยงวัวมานี่เคยพ้อบ่แม่
อืม บ่เคยพ้อเลย
บ่เคยพ้อเลย
มีเทื่อแรก มีเทื่อแรก บ่เคยพ้อเลยโรคอันนี้
คือสิงามแรงเนาะแม่เนาะ
งามแรง
ว่าแม่สิให้นำงัวอยู่บ่
โอ๊ย ไห้
อะไรเนาะงัว
ฮอดลูกชายอยู่กรุงเทพยังไห้ มันขึ้นมาเห็นก่อน
ครับ
ขึ้นมาแล้วลงไปได้สี่ห้ามื้อก็ว่างัวติดโรค ลูกชายก็เล่น
โอ้
ลูกชายลูกสาวเห็นหมดซุคน
เราก็เลี้ยง เราก็เลี้ยงของเราจ้อยเนาะแม่เนาะ
อืม
ส่ำเงินส่ำทองฝากไว้เนาะแม่เนาะ
อืมขนาดพ่อใหญ่ อั่น บ้านนั้นเลายังไห้นำเลย เลามาเห็น เลาเหลือใจเลาเลารัก
อืม
ก็ผู้ใดแม่ลูกคู่นี้เขามาให้ละแสน แสนสี่
เทื่อแรกนั่นบ่
ตอนลูกมันออกมาได้สามเดือนกว่ากว่า
อ๋อตอนลูกที่มันมันตอนที่ว่าลูกบ่ทันตายเนาะ
เออตานั่น บัก อ่า ตะ
ตายมาให้แสนสี่
นายฮ้อยตามาให้แสนสี่เทิงแม่เทิงลูก ก็ว่า โอ๊ย อยากเอาไว้ท่าเบิ่งลูกมัน สิเลี้ยง
ก็ตอนนั้นบ่คิดว่ามันสิเป็นโรคเนาะแม่เนาะ
บ่เดะ บ่ทันเคยมีเนาะ โรคก็บ่ทันเคยมีจักเทื่อ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ลูกมันบ่ทันมีในบ้านนี้
อืม
ปัวปัวได้จักมื้อแม่มันจั่งตายแม่
สิบเอ็ดมื้อ
สิบเอ็ดมื้อ
อือ
ก็หมอก็ช่วยเต็มที่แล้ว
หมด
หมดยาหมดยอกหมดยาก็เต็มที่แล้ว
กะกะ กะว่าหมอ อั่น หมอเอกมาปัวนั่นว่าหมด คูตะหงี <chuckles>
โอ้อาการทรุดทรุดลงเลยโอ้สำคัญนำงัวน้อยเนาะแม่เนาะ
อืม อืม มันเป็น มันเป็นแรง เป็นดา มันมืด บัดนี้แข็งหมด ยืนคอแข็ง อิหยัง ลำขานี่ ขานี่ใหญ่ส่ำพี้ มันเป็น
ลงขาเลย
ลงขาสี่ขาเล
ตุ่มนี่ก็หนาสุดเลยบ่แม่
ย หนาปืดหมด บัดนี้นอนลงก็บ่ได้หมดคืนยืน โอ๊ย น่าสงสารแรง
น่าสงสาร
อือ เห็นนี่ โอ๊ยไผสิ
โอ้พี่น้องครับ
น่าสงสารแรงอืออือ
ฟังฟังแล้วก็เศร้าเลยนะครับเนาะ
น่าสงสารแรง
สงส สงสารผู้ผู้ผู้บ่เลี้ยงงัวนะ
อืม โอ๊ย เหลือโตนวัวน้อยแรง
เดี๋ยวนี้ก็ยังเ
บ
อืม
ห็นในโทรทัศน์อยู่เด้ลูกตัวนี้
อือ อือ
เขาออกมาหามันบ้านได้ลูก
อืม มันเบาไปแหน่แล้วล่ะแถวทางเรา
อืม
แต่มันเบ้าว่า
อีแม่มีรูปภาพบ่งัวตัวนั้นมีรูปได้ถ่ายรูปไว้บ่
บ่ได้ถ่ายแต่ตอนเป็นไว้เลย แต่หมอเอกมันถ่ายไว้อยู่
อืม ครับ
ไป ไปเอานำหมอก็ได้
ครับ
อืม
บัดทีนี้สิท้อใจบ่แม่สิสิเลี้ยงยังสิเลี้ยงคงเลี้ยงต่อบ่งัวนี่
เลี้ยงเลี้ยงคือเก่า
เลี้ยงสิ
บ่ท้อใจเนาะ
อือ
ตั้งแต่พี่น้องครับแม่มันก็งามเนาะเนาะแม่เนาะ
อืม อืม อืมอืม แม่นงาม
พี่แม่ครับมาพี่นี่แม่เพิ่นนะครับเนาะแม่เพิ่นเป็นสายลูกกระทบนะครับเนาะแต่ว่าใหญ่ๆเนาะแม่เนาะ
อืม อืม ใหญ่
งามบ่แม่ลูกมันนี่งามบ่ตอนที่เสียไปงามแรงบ่ครับว่า
งามแรง งามแรง ให้โตไป ให้โตไปเอานำหมอเอกเด้อ
ความแดงนี่จะแดงแดงบ่
แดงนี่แดง
แดงงาม
แดง
แดงจนดำ
แดงจนไหม้
อืม อืม
โอ้บัดทีนี้ได้ได้เฮ็ดเรื่องเยียวยาหยังบ่แม่ได้รับเงินเยียวยาหยังบ่
เฮ็ดเฮ็ดอยู่หั้นบ่ทันได้ได้หยังเลย ก็ส่งไปตาม
ผ่านมาจักเดือนแล้วนี่ผ่านมาจักมื้อแล้ว
มันตายวันที่เก้ามิถุนา
มันก็เลยเดือนแล้วตัวนี้
เก้ามิถุนา อือ
ก็บ่ทันได้ได้หยังเลย
อืม ก็ส่งไปนั่น้ล่ะ
โอ
ผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นก็ส่งไป
มันถือมันสิคุ้มค่าบ่ล่ะแม่งัวน้อยงัวน้อยตายมันได้ฮอดหมื่นอยู่บ่บ่ได้ฮอดหมื่นนะผมว่าเขาให้ตามอายุงัว
โอ้ย บ่รู้แหล้ว อืม
มาติละมึงที่พี่น้องครับ
อืม
ความช่วยเหลือเขาบ่ถึงนะครับเนาะ
บ่มี
วัคซีนก็บ่มาเนาะแม่
บ่
อันนี้บ่าวหนุ่มบอกตรงๆนะครับเด้อการช่วยเหลือทางสาธารณะนี่ช้าแฮงนะครับเนาะผมบอกตรงๆนะครับมันช้านะครับผมงัวชาวบ้านก็งัวตัวนี้ก็มูลค่ามันก็บ่แม่นน้อยๆนะแม่เนาะกว่าสิเฮ็ดกว่าสิสมติดได้กว่าสิหมดค่าอยู่ค่ายากว่าสิได้ลูกงามปานนี้นะแม่เนาะ
บ่ โอ้ สม สมปีหนึ่งเต็ม กว่าสิได้มาเป็นตัวนี้
อืมบัดทีนี้ก็
อืม
ใช้เวลาเลี้ยงจนว่าแล้วก็
แบบว่า อืม
เงินเยียวยานี่จะใช้ได้ฮอดหมื่นบ่พี่น้องครับเพราะมันเป็นงัวน้อยนะครับเนาะแล้วก็ที่นี่จนป่านนี้แล้วนะแม่เนาะผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วก็ยังบ่ทันได้อยู่
บ่ อืม
นะครับ พี่น้องครับ อยากฝากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทางอ่าทางศรีสะเกษนะครับเนาะทางปศุสัตว์พี่น้องครับให้ให้เร่งดำเนินการหน่อยนะครับเด้อสงสารผู้เลี้ยงงัวนะครับเนาะโอ้ยแม่เพิ่นนี่ลูกตัวที่เสียไปลูกลูกลูกแรกหรือลูกสองแม่ลูกสองเนาะ
ลูกสองลูกสอง อือ
เบิ่งแม่เด้อพี่น้องครับงามๆนะครับโอ้ยนี่แหละครับคนเลี้ยงงัวนะครับถือโควิดบ่พอมาถือโรคระบาดงัวอีก
โอ๊ย เอาบ่แล้วเลยเนาะ
ทุกข์ยากพี่
อืม ปัวบ่แม่นค่อยค่อยเดะ ปัวเพิ่นหมด
ในในบ้านนี่ตายหาตัวบ่ติแม่
ห้าตัว
แล้วแล้วตอนนี้มีตอนนี้มีตัวใดเป็นอีกบ่หรือว่ามันเริ่มเซาไปแล้ว
มันเริ่มเซาหมดแล้ว
เอาไงว่าเป็นก็ยังคงเป็นตัวที่เป็นมะ
เป็นอยู่แต่ แต่แผลบ่ทันเซาอิหยังประมาณนี้แต่แต่บ่
กำลังรักษาอ่า แต่ว่าตัวที่เป็นใหม่ยังมันมี
บ่มี อืม
แสดงว่ามันซาลงแล้วนะแม่เนาะ
แสดงว่ามันไปเบิดแล้วมั้ง
ไปไปมันแล้วเพราะทางบ้านก็เริ่มบ่มีบ่มีตัวใหม่ติดแล้ว
บ่มี อืม
แค่คือว่า
โอ้ยโรคหากินปอดเขาว่า
อืม แบบ แบบเหมือนโควิดคนเลยแหม
เออโคอันนี้เอิ้นโคโควิดงัว
ตัวนี้โควิดงัว อืม แบบเดียวกันเลย รุนแรงแรงแล้วก็รักษายากแรง
สิสู้บ่ติแม่
สู้ตั่วเฮ็ดจั่งใด
เลี้ยงต่อไป
อือ ก็ว่าสิเลี้ยงต่อไป
เอาบัดทีนี้อยากให้อีแม่ให้อีแม่ให้กำลังใจพี่น้องเพิ่นเป็นงัวเพิ่นเป็นคือคืออีแม่แหน่งัวเพิ่นตายน่ะแหมทั่วประเทศเลยนะ
อืม อืม ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็เป็นกำลังใจก็สู้สู้ต่อไปก็ ช่วยกันรักษาต่อไปติ อืม
เสียแล้วก็เสียไปนะแม่เนาะ
อืม เสียแล้วก็เสียไป
หาเอาใหม่นะพี่น้องครับ
อืม
ที่จะได้ของอ่านบ่ได้
อืม
ของหามบ่ได้
มาแบบบ่รู้ตัว
พ่อใหญ่
มามื้อเดียว
พ่อใหญ่เกิดมานี่พ่อใหญ่เคยพ้อบ่โรคนี่
บ่เคย
บ่เคยแล้ว
เลี้ยงงัวมาแต่น้อยจนใหญ่นี่
อือ บ่เคยพ้อ
บ่เคยพ้อโอ้พี่น้องครับนี่แหละครับเนาะความสูญเสียนะครับ
อืม
งัวงามๆเนาะแม่เนาะบางเทื่อมูลค่ามันก็เอาถ้าติ๊กเป็นเงินมันก็หลายบาทเนาะแม่เนาะ
บ่เป็นเงินก็หลายบาท
แล้วก็แต่ว่า แต่ว่าความมูลค่าทางใจมันหลายกว่าเราเลี้ยงมา
หลายกว่า
เออขายไปยังบ่เสียใจเท่างัวตาย
บ่ <chuckles> อั่น ตอนนั้นเพิ่นก็ว่าผู้ใดก็ว่าบ่รู้จักเอาเงิน โอ๊ย ก็อยากเลี้ยงเนาะ ก็อยากเอาไว้เบิ่งไว้แยง ก็ว่าสมยากก็เหลือสมแบบราคาแพงกว่าหมู่ สอง สองพันกว่าพู้น
ครับ
อืม
พี่น้องเพิ่นก็ว่าเดะคือจั่งบ่ขายเอาเงินบ่
อืม พี่น้องว่าเขามาให้แล้วก็บ่รู้เอาเงินน้อ เงินแสนพู้นนะ เฮ็ดจั่งใดก็อยากเลี้ยงเนาะ ว่าสิเอาไว้ท่าเบิ่งท่าแยงไว้ท่าโชว์พี่น้องอีก ผู้ใดมาเห็นก็เหลือใจพี้ดากจั่งซี้
อืม ไผรู้ว่ามันสิเป็นโรคเนาะแม่เนาะ
อืม
ไผสิรู้เนาะ บ่มีไผรู้เลย
บ่มีไผรู้
สูญเสียถิ้มซื่อซื่อ
แล้วโรคมันก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ มาแบบ บ่เคยเห็นโรคนี้เกิดมาโดนแล้วนะ แต่ว่าแม่จะได้ห้าสิบกว่าปีบ่เคยพ้อเลย อั่นโรคเท้าเปื่อยตีนเปื่อยอิหยังซั้นก็ยังว่าไคเนาะ
ยังพอเห็นอยู่ครับ
อือ
เอาอีแม่ครับขอบขอบคุณเด้อครับเด้อ
แล้วแล้วมันสิมีมาอีกบ่บัด โรคนี้
โรคบ่แม่
มันสิหมดไปเลยหรือมันสิมาอีกบ่
มันก็สิมีมาล่ะแม่ มันก็สิคู่กับเราคล้ายคล้ายโรคเท้าเปื่อยนี่ล่ะ แต่ว่าถ้างัวเราได้วัคซีนแล้วมันก็สิ
ได้แล้ววัคซีนน่ะ
มันก็สิกลายเป็นโรคไข้ธรรมดานะก็ป้องกันเอา
อืมอืม
แต่ว่าคิดว่ามันสิบ่เซา มันสิบ่ทันหายภายในสองสามปีนี้ดอก มันก็สิอยู่ไปซี้ไปล่ะ คือโควิดนี่ล่ะ บ่เซาเลย แต่ว่ากลายเป็นเราต้องอยู่กับมันแล้วก็เราต้องมีวัคซีนของมันโดย
อื ม อืม
โดยตรงนะแม่นะ
แม่น
สู้สู้เด้อแม่เด้อ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อกด Subscribe นะครับเนาะนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆพี่น้องครับ มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ผู้ผู้เลี้ยงวัวนะครับเนาะ ขอบคุณที่ครับติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ